ตัดตีนเห็ดกันค่ะ เก็บเห็ดสายแล้ว เห็ดแย้มเห็ดบานนะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะวันนี้ ได้หนึ่งคู่ถัง รีบๆตัดค่ะ จะ ส่งร้าน ทำกับข้าวนะคะวันนี้ ร้านทำกับข้าวเขาเอาค่ะ รีบตัดส่งเขานะคะ สายแล้วกว่าจะทำงานเสร็จก็สายกว่าจะได้ลงมาเก็บเห็ดพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ พรุ่งนี้ตี 3ตี 4ต้องลุกเก็บเห็ดนะคะ ประมาณตี 4นี่ลุกละ งั้นไม่ทันเห็ดค่ะ เห็ดบาน เห็ดบานนะคะ ตื่นสายไม่ทันเห็ดนะคะ ต้องตื่นแต่ ตี 3ตี 4นะคะ ถึงจะทันเห็ด แล้วก็เก็บ3รอบด้วยเห็ด ถ้าเห็ดออกเยอะอย่างเงี้ย3รอบโตเร็วไม่ทันเห็ดนะคะ เช้า มืดแล้วก็ประมาณ 5 โมงเช้าอีกรอบหนึ่ง แล้วประมาณ 3 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงจะทัน เนี่ยเก็บสายเมื่อวานยังเล็กอยู่นะ เมื่อวานดอกแค่เนี้ยดูสิแล้วมันโตเร็วขนาดไหนเนี่ย เก็บสายน่ะ ไม่ทันเห็ดเลย รีบตัดตีนค่ะจะไปส่งร้านกับข้าว พอมันได้โตเร็วนะ พอมันได้โตนะโตเร็วมากเลย เอาไม่ทัน เบรกไม่อยู่ค่ะเขาจะโตไปเรื่อยๆ เห็ดสวยด้วยนะคะเนี่ยแม่เห็ดไม่สวยนะสวยมาก ตื่นสายไม่ทันเห็ด ว่าคิดว่ารอบนี้เห็ดจะไม่จับเยอะมันก็จับเยอะอยู่นะ ฝั่งพื้นปูนซีเมนต์นะคะ5แปลง จับเม็ดทุกแปลงได้เก็บ4แปลงเหลืออีกแปลงหนึ่งกำลังตามมาค่ะ ยังตามไม่ทันพี่เขา ออกช้าก็ได้เก็บช้านะ ออกก่อนก็ได้เก็บก่อน4แปลงได้เล็มแล้ว อีกแปลงหนึ่งยังค่ะ อีกแปลงหนึ่งน่าจะพรุ่งนี้จะได้เล็มละ ส่วนพื้น บนดินนี่9แปลงจับเม็ดแล้วนะคะ จับเม็ดได้2วัน อีก2วันก็ได้เก็บนะคะแม่ค้าตลาดใจเย็นๆเด้อ เจอกับตลาดก็ทักอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะได้ขายเห็ดใจเย็นๆนะคะ เห็ดกำลังโตค่ะ วันนี้ร้านอาหารเขาขอก่อนเขาจะไปทำกับข้าวขาย ต้องส่งให้เขาก่อน พรุ่งนี้ก็ตลาดค่อยเอา มันจะออกเยอะไปเรื่อยๆค่ะ ออกเยอะไปเยอะไปแล้วมันก็จะ drop ลง ได้เยอะสุดแล้วเขาก็จะ drop ลง รอบนี้ก็น่าจะได้ ชุดเดียวละค่ะ เพราะว่าเปลือกดินความร้อนน้อย ต้องมาแก้งานที่หน้างานนะคะ เปลือกดินปนดินเยอะ มันปนน้อย ก็เข้าช่วง จะเข้าหนาวด้วยอากาศเย็นด้วย ก็ต้องอัด บล็อกให้ทีๆนะคะ เข้าช่วงหน้าหนาว อย่าไปอัดห่างเด้อ อัดห่างความร้อนไม่ได้ เห็ดก็ไม่เกิด เห็ดเกิดมามันก็ยุบ อันนี้อัดก้อนวางแค่3 นิ้วเองค่ะ 3 นิ้ววาง ถึงได้เห็ดนะคะ แล้วก็ปรับไม้โค้งลงต่ำๆ ถ้าปรับไม้โค้งระดับเดิมน่ะ ไม่ได้กินหรอกค่ะเห็ดไม่ได้เห็ด สู้ๆกันค่ะ มือใหม่นะคะ มือใหม่ที่เข้ามานะคะ สู้ได้อย่าถอยนะคะ ท้อได้อย่าถอย มีคนนำทางอ่ะจะกลัวอะไร สมัยที่ป้าทำป้าไม่มีใครนำทางเลยป้าลุยคนเดียวกว่าจะงม ทางหาทางคำหาทางเจอใช้เวลาตั้งหลายรอบนะคะ ล้มลุกคลุกคลานหลายรอบ มาตอนเนี้ยมีคนนำทางน่ะ ไม่ต้องกลัวขาดทุนนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูการเพาะเห็ดฟางค่ะ ยังไงมันก็ออกนะคะ เห็ดฟางอ่ะ หน้าร้อน ทำให้มันถูกวิธีมันก็ออกนะคะ ทำไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ออกให้ มีคนนำทางไม่ต้องกลัวนะคะ มือใหม่ที่กำลังเข้ามาจะหัดเพาะใหม่ กล้าตัดสินใจกล้าลงทุนนะคะ อย่าไปกลัว ของทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนค่ะ ค้าขายทุกอย่างมันต้องมีทุนทั้งนั้น ปลูกผักแล้วก็ยังต้องลงทุนซื้อเมล็ดผักซื้อปุ๋ยซื้อยา เพาะเห็ดฟางก็ต้องมีทุนค่ะ ทุกอย่างมีทุนแต่ทุนต่ำนะ เพาะเห็ดฟางน่ะ2 อาทิตย์เห็นเงินน่ะ ปลูกผักยัง45 วันนะได้เก็บน่ะ เห็ดฟางนี่2 อาทิตย์ได้เก็บแล้วค่ะ ได้เห็นเงินแล้ว อย่าไปกลัวกับการลงทุนค่ะ เราเสียหลักแล้วก็เสียหลักหลักพันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ทดลองแค่1 โหลก่อน1 โหลก็ได้ไม่กี่แปลง ทุนก็ประมาณ1,000 กว่าถึง2,000ถ้าเราไปเอาเปลือกดินเองมันก็ ต้นทุนมันก็จะต่ำ แต่ถ้าเราสั่งเปลือกดินจากรถที่เขาเอามาให้มันก็จะแพงนิดนึง ก็ได้ทำได้หลายรอบนะคะ ไม่ใช่ว่าทำได้รอบเดียวทำได้2 ครั้ง3 ครั้งนั่นค่ะ เปลือกดินเที่ยวหนึ่งทำไปเรื่อยๆจนหมด จะไม่ต้องกลัวนะการลงทุนลงทุน2 อาทิตย์ได้เงินน่ะ เอาเงินไปฝากกินธนาคาร ปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยกี่บาท สู้เอามาเงี้ย เอามาลงทุนกับ ดิน เก็บผลผลิตเร็วด้วย2 อาทิตย์ได้เก็บดอกละ ได้เก็บทุนได้เก็บดอก ต่อยอดไปเรื่อยๆ ทำเล็กๆก่อนนะคะ มือใหม่อ่ะทำเล็กๆ อย่าไปทำใหญ่ บางคนเห็นป้าได้เยอะแล้วอยากได้เยอะๆเหมือนป้าอย่าไปทำตามนะคะ มือใหม่เพราะเองยังไม่รู้จับทางไม่ถูก ยังไม่รู้อะไรสักอย่าง ลงทุนได้น้อยก่อนค่ะ แล้วค่อยพอได้รอบแรกแล้วกำไรเห็นแล้ว แล้วก็ขยับขยายเอา ไม่แนะนำให้ลงทุนเยอะนะคะ เพราะเห็ดฟาง การลงทุนทุกอย่างลงทุนน้อยๆอย่าโลภอย่าละโมบ ทำตามกำลังเราค่ะ ใหม่ๆมันก็อาจจะได้น้อยหน่อย ลงทุน1,000จะได้กำไร1,000มันก็ยังดีเนาะ แต่ถ้าเราทำเป็นทำเก่งขึ้นพัฒนาฝีมือขึ้นไป มันก็จะได้เยอะตามมานะคะ ไม่ต้องกลัว ป้าทำแรกๆป้าไม่จะได้เยอะแบบนี้นะ ได้แต่กิน ขายก็ยังไม่ได้ขายกิน เพาะกินก่อน พอเราเริ่มจะเพาะเป็น แล้วก็พัฒนาขึ้น แล้วก็ทำแปลงเยอะขึ้น นี่เหลือกินแล้วก็ขาย พอขายได้ตลาดมันก็เข้ามาเองอะค่ะ เรื่องการตลาดไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่ขายนะ เห็ดไม่พอขายนะ ขนาดตลาดสังขะนี่ ไม่พอส่งนะคะ มีแต่คนอยากได้เห็ดฟาง แต่เราไม่มีเห็ดให้เขา ผลิตไม่ทันนะคะ คนคนเดียวผลิตไม่ทัน สูงสุดก็ได้อยู่วันละ10 กว่ากิโลแค่นั้นเอง ไม่ได้จะได้เยอะ เพราะว่าเราทำอยู่ในบ้านทำคนเดียว แรงงานก็แรงงานคนเดียว จะมีช่วยก็เป็นช่วงวันเสาร์ ถ้าลูกชายกลับมาก็ได้ช่วย ถ้าแฟนหยุดงานเขาก็ได้ช่วย ถ้าเขาไม่ได้หยุดงานอยู่เวรเราก็ต้องสู้ลุยเอาคนเดียว ก็ทำตามกำลังไหนจะดูแลแม่อีกแม่ก็ป่วยตอนเนี้ย ทำรอบนี้ก็จะพักก่อนนะคะ มือใหม่ทั้งหลายฟังไว้เด้อ ทำรอบนี้ป้าจะพักก่อน แต่ก็สอนเหมือนเดิมนะ สอนในเฟซในไลน์เหมือนเดิม แต่จะพักก่อนจะพาแม่กลับขึ้นไปที่เหนือก่อนไปเยี่ยมบ้านก่อน นั่นแหละมกรานั่นถึงจะกลับมาเพาะใหม่ ไปเดือนหนึ่งค่ะ เก็บเห็ดเสร็จก็จะขึ้นเหนือก่อน ไปอยู่เดือนหนึ่งแล้วกลับลงมา ก็มาทำมกรา ช่วงเดือนธันวานี่จะไม่เห็นผลงานป้าโชว์ในหน้าเฟซนะคะ คิดถึงกันก็ทักคุยกันนะคะในเฟซ ก็ยังสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ กลุ่ม เห็ดฟางกำลังเข้ามาเรียนรู้เยอะเลยค่ะ ตอนนี้เป็น10เลย คนที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็กำลังลงมือเพาะค่ะกำลังเนี่ยสั่งเชื้อเห็ดไปคนละ2 โหล4 โหล กำลังทดลองเพาะ สุพรรณบุรีเพาะครั้งแรกผ่านฉลุยเลยค่ะ กากดินแค่ 2 ตัน ตันกว่ามั้งไม่ถึง2 ตันหรอกตันครึ่ง ได้เห็ดอยู่ ประมาณ50 โล ก็ถือว่าผ่านนะคะ ทำครั้งแรก ให้ได้แค่20-30 โลก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อันนี้ได้ตั้ง40-50 โล สุดยอดเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ส่งคลิปส่งอะไรมาเป็นการบ้านนะคะ ถามไม่ อะไรที่เราไม่เข้าใจก็ทักถามมา สอนง่ายค่ะเพราะเห็ดฟางถ้าเราเข้าใจเห็ดถ้าเราตั้งใจที่จะเรียนรู้ที่ตั้งใจจะอยากมีอาชีพเสริมอาชีพหลัก เราตั้งใจเรียนรู้มันไม่ได้ยาก เห็ดฟางนี่ไม่ยากเลยถ้าเราเข้าใจชีวิตวงจรของเห็ดฟาง เราเข้าใจควบคุมอากาศนะถ้ามือใหม่สำหรับมือใหม่นี่ จะยากสำหรับการควบคุมอากาศแค่นั้นเอง ขั้นตอนการเพาะไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ยุ่งยากตอนเปิดอากาศ คุมอากาศตอนเห็ดจับเม็ดเนี่ยคุมอากาศใส่ท่อระบายอากาศจะใส่แค่ไหนถึงจะพอดี มันยากตรงนี้แหละค่ะคือมือใหม่จะไม่เข้าใจเลยตรงนี้ ถ้ามีคนนำทางนะไม่ต้องกลัวนะเข้ามาถามโทรทักเข้ามาถามทักเฟซเข้ามาถาม ใส่รูระบายอากาศกี่จุดครับแปลงความยาวประมาณแค่นี้ เปิดอากาศยังไงเปิดกี่นาทีนี่ถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะมันก็ไปได้ค่ะมันไม่ยากอะไร ของมันเรียนรู้กันได้ค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะคลิปยาวแล้วเดี๋ยวจะช้าตัดเห็ดไปส่งเขาก่อนรีบๆอยู่ค่ะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ